เตรียมอุปกรณ์ก่อนค่ะ ตัดตามแนวเส้นสีดำด้านนอกทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลัง ประกบชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง หันด้านถูกเข้าหากัน จัดผ้าให้ขอบเสมอกัน กลัดเข็มหมุดรอบๆ ทำตำแหน่งเว้นช่องกลับผ้า เลือกลายเย็บเส้นตรง ปรับความกว้างฝีเข็ม 2.0 ใช้ตีนผี J ค่ะ วางตีนผีให้พอดีกับขอบผ้า เย็บย้ำตะเข็บตอนเริ่มแล้วก็จบการเย็บค่ะ เย็บให้ติดกันโดยรอบ เว้นช่องกลับผ้าไว้ คลิปถี่ๆที่ตะเข็บโดยรอบ ระวังอย่าให้โดนเส้นเย็บนะคะ ช่วงช่องกลับผ้าไม่ต้องคลิปค่ะ กลับด้านถูกออกมา ยัดใยฟูให้เต็มแล้วก็จัดทรงให้สวยงาม ขั้นตอนสุดท้าย สอยปิดช่องกลับผ้าค่ะ ดูวิธีมัดปมได้นะคะ กลัดเข็มหมุดยึดไว้ก่อน แล้วค่อยสอยปิดค่ะ เสร็จแล้วมัดปมได้ กระตุกได้เพื่อซ่อนปมไว้ใต้ผ้าค่ะ